สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ภารกิจกากๆ by Chawapon อีกครั้งหนึงนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำภารกิจ กันที่มีชื่อว่าภารกิจน้องมมเหมียวนะครับ ภารกิจนี้นะครับ เราก็ มีหน้าที่ที่จะไปรวบรวมเงินครับ เพื่อบริจาค ให้กับโครงการรักแมว ปันน้ำใจให้แมวจรนะครับ เป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นเพื่อหาทุนนะครับในการ ค่าอาหารค่ารักษาแล้วก็ค่าทำหมันแมวนะครับ แมวจะได้ไม่เยอะไปกว่านี้นะครับ แล้วก็ช่วยแมวจรที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆนะครับ ให้เขาอ่ามีความสุขแล้วก็แบ่งปันกันนะครับ วันนี้นะครับเราก็เลยจัดตั้งทีมของเราขึ้นมานะครับ เพื่อจะออกไปตามสถานที่ต่างๆนะครับ ก็ขอแนะนำก่อนเลยนะครับ ผมแน่นอนครับมีผมนะครับ Chawapon นะครับ ครับและนี่ก็คือ นำตัวหน่อยครับ
แป้งค่ะ
แอมแปร์ครับและนี่ครับ คนนึงนะครับ วิษณุนะครับ
เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
ถึงน่าจะโหดนะครับ แต่ก็ทำบุญได้นะครับผม
จิตใจดีมาก
โดยภารกิจของเราวันนี้นะครับ จะมีกติกาอยู่ว่าเราเนี่ยจะออกไปบริจาค ตามสถานที่ต่างๆนะครับ เพื่อ มา นี่นะครับ บริจาคให้แมวนะครับ โดยเราตั้ง ไว้ว่าเราต้องทำภารกิจนี้ให้ได้ โดยมียอดบริจาค ทั้งสิ้นมากกว่า สามพัน บาทในเวลา สาม ชั่วโมงนะครับ เราจะสามารถพิชิตภารกิจนี้ได้หรือไม่ ไปติดตามชมกันเลยครับผม ไปเลย แล้วก็ค่าทำหมันแมวครับนำแมวไปทำหมัน นะครับทำแมวแมวเป็นค่าอาหารค่ารักษาโรคค่าทำหมันแมวนะครับ ของโครงการรักแมวครับโครงการอยู่แถวเอเชียทีคครับ ตรงเจริญ ขอบคุณครับร่วมทำบุญกับแมวได้นะครับ โครงการรักแมวปันน้ำใจให้แมวจรครับขอบคุณนะครับน้องนะครับ เป็นค่ายาค่ารักษาโรคนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยว ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับค่ายาค่ารักษาค่าทำหมันแมวนะครับขอบคุณนะครับโครงการรักแมวปันน้ำใจให้แมวเป็นค่ายาค่ารัก มาก
กลับแล้วไปแล้ว นะ โอเค
ขอบคุณครับ ครับ นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป สยามนะครับ เป็นจุดที่เราจะไปรับบริจาคกันนะครับผม เรามาเล่าถึงไอ้นี่กันดีกว่าครับ ว่าจุดประสงค์ของโครงการโครงการของเรานะครับ ก็อย่างที่บอกคือเราจะ เอาเงินบริจาคเนี่ยไปบริจาคให้กับโครงการอ่ารักแมวนะครับ แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปให้เป็นค่าอาหารค่ารักษาโรคนะครับ แล้วก็ทำหมันให้แมวนะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่เขาจัดตั้งขึ้นครับ จากกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ไปช่วยแมวณร้านดอกไม้แห่งหนึ่งนะครับ กลุ่มนี้ก็ได้รวมกลุ่มขึ้นมาไปช่วยแมวตัวนึงนะครับ ที่ชื่อว่า อ่าซูซ่านะครับเพราะแมวตัวนี้รับบาดเจ็บมา พอรวมกลุ่มแต่ว่าได้ตังค์มาเนี่ย ปรากฏว่าแมวเขาก็จากไปก่อนนะครับทำให้เงินที่เหลือก็สามารถจัดตั้งเป็นโครงการขึ้นมาได้ เราไปเห็นโครงการนี้นะครับ เราก็ อยากที่จะสนับสนุนโครงการนี้ แล้วก็ทำรายการขึ้นมาเลย แล้วก็ เอาเงิน ที่ได้เนี่ยมาบริจาคไปให้โครงการนี้อีกทีครับ เราก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราจะ ได้ ตามยอดที่เราตั้งหรือเปล่า ตอนนี้เราก็ได้มาถึงสยามแล้ว เราจะเริ่มภารกิจ กันไปครับผมเย้ ค่าค่ายาค่ารักษาโรคครับ ครับผมไม่เป็นไรครับ ขอกล่องกล่องเดียวครับ ครับ ครับ ขอบคุณมากครับผมครับ
ผมขอบคุณมากครับ เชิญร่วมบริจาคกับโครงการรักแมวปันน้ำใจให้แมวจรนะครับเพื่อเป็นค่ายาค่ารักษาพยาบาลให้กับแมวจรจัดนะครับ มากครับขอบคุณมากครับ ปันน้ำใจให้แมวจร ครับขอบคุณมากครับ ครับจากครับ ขอบคุณครับ ขอเชิญร่วมบริจาคให้กับโครงการการปันน้ำใจให้แมวจรนะครับ ค่ายาค่ะครับให้กับแมวครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับ ขอเชิญร่วมบริจาคให้กับโครงการปันน้ำใจให้แมวจรนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ครับขอเชิญร่วมบริจาคให้กับ ขอเชิญร่วมบริจาคนะครับให้กับโครงการรักแมวปันน้ำใจให้แมวจรนะครับเพื่อเป็นค่ายาค่ารักษาพยาบาลให้กับแมวจรจัดทั่วไปครับขอบคุณมากครับ มากครับผม
ขอบคุณมากครับ Please donate for cat ครับ Cat homeless please and injury cat นะครับ ยังได้ไม่เยอะเลย ต้องต่อไปเรื่อย มากครับผม ครับได้ครับ
เชิญร่วมบริจาคกับโครงการปันน้ำใจให้แมวจรนะครับ
ตอนนี้เราก็จะย้ายที่นะครับ จากบริเวณตรงตรงนี้เรียกว่าอะไรนะ
ดิจิตอลเกตเวย์
Digital Gateway ครับ ตอนนี้เราจะย้ายไปที่ เดินเดินครับ ตอนนี้จะย้ายไปที่อ่า ไอสกายวอล์กนะครับ เปลี่ยนที่รับบริจาคบ้างนะครับ ไป ขอเชิญร่วมกันบริจาคนะครับ ให้กับโครงการรักแมวปันน้ำใจให้แมวนะครับ เป็นค่ายาค่าอาหารค่าทำหมันให้กับแมวนะครับให้กับแมว
เดินมาคนหาย
ครับครับ นะครับ ครับ ตอนนี้ เราก็ย้ายจากสกายวอล์กอีกครั้งนะครับ เพราะว่า คนผ่านไปผ่านมา แล้วก็ไปขวางการจราจรเขา โดนไล่นะครับ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนที่ไปที่ประตูน้ำบ้างนะครับเป็นท่านเวิร์ประตูน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับพันทิพย์ ครับ เราจะเปลี่ยนที่ครับสู้ๆครับ ตอนนี้เราก็มาหยุดพัก กันก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีสมาชิกมาเพิ่มนะครับ เริ่มมึนแล้วครับยังไงบ้างครับแอมเหนื่อยไหมครับ สู้ไหมครับ
ไม่ครับ
อืมอืม
บริจาคทุนส่วนตัวได้นะคะ ต้องการ
สำหรับที่ท่านใดไม่ได้มาวันนี้ก็สามารถบริจาคที่มูลนิธิเขาได้ครับ โครงการเขานะครับ โครงการ รักแมวปันน้ำใจให้น้องแมวจรจัดนะครับสวัสดีครับ ขอเชิญร่วมกันบริจาคครับ โครงการรักแมว
ปันน้ำใจให้แมวจรนะครับ
ได้นะคะที่ เฟซบุ๊กพันทิปนะคะ บริจาคเงินให้กับแมวจรจัดค่ะ เป็นค่ายาค่าทำหมันแล้วก็ค่าอาหารให้แมวจรจัดนะคะ
ครับ ตอนนี้สุดท้ายนะครับ เราก็มาอยู่กันที่หน้าพันทิพย์นะครับ หลังจากที่เราโดนไล่มาโดยตลอดทางนะครับ ถูกสังคมรังเกียจจาก ตอนนี้เรานั่งพักแล้วนะครับ เพราะว่า สมาชิกทุกคนเริ่มจะไม่ไหวกันแล้วนะครับ คาดว่า ภารกิจของเราอาจจะไม่ถึง สามพัน นะครับ แต่เราก็จะ สมทบทุนให้มากที่สุดที่จะทำได้นะครับ เราก็จะเดินทางไปต่อที่ เจริญกรุง เก้าสิบสาม นะครับ ซึ่งเป็น เหมือน สำนักงานใหญ่ของโครงการ รักแมวปันน้ำใจให้แมวจรนะครับ เราก็จะเอาเงินที่ได้จากการบริจาคทั้งหมดนี้นะครับ ไป มอบส่งมอบให้เขาถึงมือนะครับ จากนั้นก็ถือว่าเป็นการจบภารกิจ มอมอเมียเมียของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ที่เราจะมามอบเงินให้กับแมวโครงการรักแมวปันน้ำใจให้แมวนะครับ
วันนี้ ก็ไปขอรับบริจาคมาไปกันแถวสยามแถวประตูน้ำอะครับ ก็จะเป็น เดินอยู่แถวนั้นด้วยระยะเวลาที่ต้องทำงานมันน้อยก็เลยแบบเนี่ยครับ สุดๆเต็มที่สามกล่อง ตะโกนกันคอแห้งเลย ช่วยกัน เดี๋ยวเงินทั้งหมดนี้จะ มอบให้เป็น นะครับ ขอบคุณมากครับ
นั่นคือป้าป้าเจี๊ยบ
ใช่
เป็นหน้าที่เป็น
ก็ ก็เป็นอาสาสมัครในในโครงการ
สำหรับที่นี่ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือเป็นคล้ายๆว่าศูนย์เป็นศูนย์กลางนะครับที่นี่ที่จะดูแล
เอ่อจะเป็นแบบว่า
หรือว่า
คือจะเป็นแมวที่แบบว่าหาบ้านไม่ได้ แล้วก็แมวแก่ ก็จะมีอยู่สองบ้าน คือบ้านเจ้าของโครงการกับบ้านป้า
อ๋อครับ
อ่าก็แบ่งกันคนละครึ่ง
บ้านบ้านเจ้าของโครงการที่ไหน
จะอยู่อีกซอยหนึ่งซอยเก้าเอ็ดเมื่อกี้ที่เข้ามา ก็จะเข้าไปได้ดู
แต่อันนี้ก็ซอยนี้ก็คือซอยเก้าสาม
อันนี้ซอยแปดเก้า
อ๋อนี่คือตอนนี้คือแปดเก้านะครับ
ตรงนี้คือแปดเก้าอ่า
อ่า
สำหรับวันนี้ครับภารกิจของเราก็สำเร็จลุล่วงไปได้ดีครับขอบคุณที่ติดตามดูนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สรุปแล้ว เรามียอดบริจาคมาทั้งสิ้นนะครับ สองพันห้าร้อยห้า บาทครับ คราวหน้ามีโอกาสใหม่นะครับเราจะไปพยายามกันอีกครั้งนะครับสุดท้ายครับผมมีอะไรอยากจะฝากว่าปัจจุบันเนี่ยโลกของเราเนี่ยมันหมุนเร็วเกินไปจนเราหลงลืมใครไว้ข้างหลังบางทีนะครับผมว่าเราควรจะหันไปมองเขาบ้างยังมีผู้ได้โอกาสหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่ยังได้โอกาสเนี่ยมากมายหยุดสักนิดนะครับแล้วลองหันไปแบ่งปันน้ำใจให้กันผมคิดว่าโลกของเราน่าจะน่าอยู่มากขึ้นครับ สุดท้ายนะครับเราก็จะมาสัมภาษณ์แอมกันนะครับที่ร่วมผจญภัยกันวันนี้ครับ พี่แอมอยู่นี่ครับ แอมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ปวดตีนมาก
<laughs> ปวดตีนมาก
เออสนุก
เข้าใจไหมครับปวดตีนมาก
สนุกไงเจ็บคอด้วยเหนื่อย
อาแต่สนุก อ๋อเหนื่อยด้วยแต่โอเค
แล้วก็ได้บุญนะคะ
โอเคได้บนก็โอเคนะครับ ทีหลังเรามี งานหน้าครับ
เหนื่อยกับคนนี้มากด้วยกวนประสาทด้วย
งานหน้ามีอีกครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะรับบริจาค
โอ้ยไม่สบาย
ให้นกกระจิบ มูลนิธินกกระจิบแห่งประเทศไทยนะครับนกกระจิบไม่มีอะไรกิน
เป็นลมก่อนนะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับแอมที่มาร่วมรายการของเรา
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย เฮ้ย